เอาละครับ ตัดภาพกลับมาเหตุการณ์เมื่อวาน
โอ้โหเครียดมากเครียดทั้งวันที่5 วันที่6เลย
ตำรวจเรียกบุคคลบนเรือไปสอบไปรีดซ้ำอีกทีแต่คราวนี้ล่อไป9ชั่วโมงเต็ม
ยาวนานมากอ่ะ
ๆทีนี้เมื่อวานเนี่ยตำรวจจริงๆนะตำรวจเขาเรียกไป6คน
ค่ะ
5คนบนเรือ และคนที่6นั่นก็คือโบทีเคคนที่เอารถไปรับเพื่อน
โบทีเค ไทอัมคิงดอม ที่อู่
ที่อู่จอดเรือคืนวันนั้น
คุณกติกโทรตามไงคุณกติกบอกโทรตามคุณโบไปที่อู่จอดเรือ
โอเค ปรากฏว่าแซนไม่ไปแซนบอกไม่ว่าง
ค่ะ ติดธุระ
ดังนั้นบนเรือจึงเหลือ4บวกกับโบทีเคอีก1ก็เป็น 5 รีดกันอยู่ประมาณกลมๆนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้นะสำหรับเหตุการณ์เมื่อวาน
8-9 ชั่วโมง
ยาวนานมาก
รีดกันประมาณ 8-9 ชั่วโมง
ค่ะ
เมื่อวานว่ากันไปแล้วนะตำรวจก็เรียกไปสอบซ้ำโดยแยกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่ง เกี่ยวข้องโดยตรงบุคคลบนเรือและโบทีเค
ค่ะ
กลุ่มที่2เรียกว่าพยานแวดล้อม
ค่ะ
เช่นกู้ภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกู้ภัยในทีมฝันดีฝันเด่น
ใช่ที่เขาได้รับการติดต่อแจ้งเหตุไง
ที่คนที่ได้รับโทรศัพท์จากแซนโดยตรง
ใช่
แล้วก็ได้โทรย้อนกลับไปเคลียร์ข้อมูลกับแซนเพื่อที่จะกำหนดพิกัดในการออกช่วยเหลือให้ชัดเจนขึ้น
กับแซน ใช่ค่ะได้คุยได้สื่อสารอะไร
กู้ภัยคนนี้ยืนยันว่าแซนบอกว่ามีคนยืนปัสสาวะบนเรือ
ยืนฉี่อยู่ท้ายเรือแล้วตกเรือไป
มีคนยืนปัสสาวะยืนฉี่บนเรือแล้วก็ตกเรือหาไม่เจอ
ใช่อยู่ท้ายเรือด้วย น่าสนใจนะซึ่ง
น่าสนใจนะ
กู้ภัยเขาบอกตอนแรกเขาคิดว่าเป็นผู้ชายด้วยนะเพราะยืนฉี่ถูกไหมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรือโยงด้วยไม่คิดว่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ท
ไม่บอกว่าเป็นดาราไม่บอกว่าเป็นแตงโมไม่บอกว่าเป็นผู้หญิง
เอาเป็นเรืออะไร
ไม่บอกว่าเป็นเรืออะไร
บอกแค่มีคนยืนฉี่อยู่ท้ายเรือแล้วตกเรือไป
ซักมากก็ ของขึ้น ตามที่กู้ภัยเล่า
ใช่ค่ะ
โอเค ก็ว่ากันไประหว่าง9ชั่วโมงนั้น นักข่าวที่ไปซุ่มโป่งอยู่แถวๆนั้นนะเขาเหลือบไปเห็นอ้อ ลืมบอกปกติเขาจะสอบปากคำกันที่สภ.เมืองนนทบุรี
เขา ใช่แต่รอบนี้เขามาที่
เมื่อวานเขาย้ายไปสอบปากคำที่
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งวิภาวดี
วิภาวดีนี่เอง
เนี่ยแหละ
ปรากฏว่าประมาณ6 โมงเย็น
ค่ะ
กลมๆนะ6 โมงเย็น
ค่ะ
จังหวะนั้นนักข่าวก็เหลือบขึ้นไปเห็นกระติก เดินออกไปที่ระเบียง มือขวายกโทรศัพท์พูดกับใครก็ไม่ทราบแต่มือซ้ายก่ายหน้าผาก
ใช่เครียดมาก
อากัปกิริยาบอกเลยเครียดมากออกอาการ
เครียดหนักมาก จับหัว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เลยจับหน้าผากตัวเองอ่ะ
เห็นไหมตามคลิปเห็นไหม อาการเครียดตอนนั้นมัน6 โมงเย็น
ใช่
ชั้น3ของตึกบกสสภูธรภาค 1
ตอนนั้นถูกสอบไปแล้วเกือบ7 ชั่วโมงนะ6 โมงเย็นอ่ะ
โอ้สุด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 